ลูกอยากเที่ยวปาป๊าจัดให้วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรามาเที่ยวงานศรีสะเกษเทรดแฟร์นะครับ งานที่นี่จัดที่หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ภายในนะครับก็มีสินค้าพื้นเมืองนะครับ เช่นผ้าไหมเครื่องจักสานแล้วก็สินค้าภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้เด็กๆหิวกันนะครับ เลยมาซื้อน้ำกันครับ
น้ำร้านนี้ครับอร่อยมากเลยครับ
แก้วละเท่าไหร่ครับ
แก้วละสี่สิบห้าบาทครับ
งานนี้สนุกมากค่ะหนูเต้นมันมากเลยค่ะ
เล่นอะไรคะ
เต้นดนตรีค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูลูกชิ้นเนื้อโคขุนนะครับ อันนี้ทำกันสดๆนะครับ แล้วก็เป็นของอิสลามนะครับ บอกเลยเลยน้ำจิ้มเด็ดมากครับผมกับเนื้อย่าง จิ้มแจ่วก็อร่อยสุดๆครับ อร่อยไหมครับบัง
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากไหมครับนูต
อร่อยมากเลยค่ะ แต่หนูไม่กิน
ดนตรีพาไปนะครับ น้องนูตกำลังเต้นเลยครับ สนุกไหมครับนูต
สนุกมากเลยค่ะ
แล้วก็มีสินค้าพื้นเมืองขายเยอะแยะมากมายเลยครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายอันเลยครับ อย่างเช่นผ้าและก็ขนมต่างๆครับ
อือหือสนุกไหมครับ
สนุกครับ
แล้วซื้ออะไรมามั่งครับ
ก็ซื้อแค่ขนมกับน้ำครับ
อืม
มีฮับเบเกอร์ด้วยค่ะเปิดหนูเลยค่ะ
ขอนโปรดดูเหมือนกันนะครับ เครื่องจักสานก็มีนะครับ
ถ้าหมายก็สวยได้อย่างจะฝากจะซื้อไปฝากคุณยายค่ะ
อันนี้เป็นเวทีกลางนะครับ รอการเปิดงานในรอบค่ำนะครับผม
มาดูหนูเต้นกันนะคะ ตอนหนูมากเลยค่ะหนูชอบมากเลยนะคะหนูหนีไปไหนไม่รู้ค่ะ
จากงานศรีสะเกษเทรดแฟร์นะครับ เราก็มาที่ถนนคนเดินนะครับ ที่ จังหวัดศรีสะเกษต่อเลยครับ
ส่วนมากก็จะเป็นสินค้าพวกมือต่อนับ
เช่นอะไรครับ
เช่นผ้ารองเท้า และก็อย่างอื่นอีกเพียบครับ
หนูซื้ออะไรคะ
ซื้อขนมค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ กาจืออันเกาหัวนะคะ
อร่อยมากเลยครับ
ส
เธองบแค่สิบลูกนะเธอกี่หยิบมากี่ลูกแล้ว แปดอ่าแปด แปดเดี๋ยวนะคะ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้แปด อันนี้หก
สตรอเบอรี่เจือน้ำตาลค่ะ
ตอนนี้
อร่อยไหมครับบัง
อร่อยครับ
มันจะไปทอดเทศเลยนะคะอร่อยมากเลยหนูอยากกินอีก
อร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้เขาก็กำลังจัดใส่ก่อนให้ครับ
อีกสามไม้
สตรอเบอรี่
ตอนนี้คือน้ำตาลมาละยี่สิบบาทครับ
น้ำตาล สิบบาทค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยไหมเนี่ย เป็นไงบ้าง อร่อย
เพื่อนๆนอนกินกันอยู่บ้านอร่อยมากเลยนะ ให้ผัดผุดเด้อ
ให้ชุดมาคือการเรียนรู้กับเรื่องเที่ยวปาจัดให้ครับ